ให้นักกีฬาทุกท่านนะครับอบอุ่นร่างกายนะครับหันหน้าไปที่ด้านหน้าเวทีครับผม พร้อมแล้วน้องๆเริ่มได้เลยครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงอบอุ่นร่างกายนะครับนักกีฬาทุกท่านเริ่มอบอุ่นร่างกายได้เลยนะครับตอนนี้เวลา 5:50 น.นะครับอีก10 นาทีนะครับจะเข้าสู่พิธี